ไปหน้าปากซอยครับพี่ ไม่ทันต้องไปส่งแก๊ส
โอ้โหเอาอะไรมาจับเนี่ย ไม่คุ้มเลย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงงานนรก เราอยู่กับมหาเทพจากหลาย ๆ สาขาในวันนี้ ผมอยากให้ทุกคนครับ ช่วยแก้ปัญหาการจับของขวัญในวันปีใหม่ ใคร ๆ ก็อยากจับได้ของที่มีมูลค่ามาก ผมจึงอยากให้ทุกคนนะครับ มาช่วยแก้ปัญหาในวันนี้ครับผม
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะครับ ว่าของข้างในมันมีอะไร ในเมื่อมันถูกห่อหุ้มเอาไว้
ไอติ้งว่าถ้าเราได้ยินเสียงจากข้างใน
ถ้ามันเป็นของกินเนี่ย มันจะกลิ่นหอม
ถ้าเราทำให้มันเป็นการมองเห็นได้
จะไปมองเห็นยังไง กล้องมันก็บังอยู่
ใช่เลย นี่แหละเราก็ทำให้มันมองทะลุกล่องได้ดิ
งั้นเราทำเป็นแว่นไหมครับ ทุกคนก็ใส่แว่นกันหมดเลยเราติดกล้องอะไรขึ้นมาอยู่บนแว่นมันก็น่าจะแบบทำให้เรามองเห็นได้
ผมคิดว่าถ้าเราทำให้มันเป็นแว่นที่มองทะลุเจ๋งเลย
จะไปมองทะลุได้ยังไง มันจะมีเทคโนโลยีอะไรที่ทำให้ทะลุได้
แต่อย่างนี้เราก็ต้องทำในหลาย ๆ แบบเพราะว่าสายตาคนเราไม่ทั่วกันทั้งโลก
ไม่ครับ ถ้าสมมติว่าเราติดเป็นกล้องไว้ทั้งสองด้านเนี่ยคุณมองผ่าน iPhone เนี่ยฮะมีกล้องมาให้ปุ๊บต่อให้เราเป็นสายตายังไงเนี่ย มันก็สามารถเห็นชัดได้ในจอใช่ไหม
สรุปเราจะทำแว่นมองทะลุกล่องของขวัญกัน ใครมีไอเดียจะทำฟีเจอร์หรือฟังก์ชันไหนไหมครับ
ผมอยากได้ระบบ analysis ข้อมูลที่มองแล้วบอกได้ว่าสิ่งของนั้นเป็นอะไร
ผมว่าดีไซน์ต้องล้ำสมัยครับ
ผมอยากให้เทคโนโลยีของเราเนี่ยเหมือนไม่มีอะไรบังอยู่เลย ใสปิ๊งปิ๊ง
ว่ารสชาติต้องอร่อยด้วยครับ
ผมว่าน่าจะฟังวิทยุได้
ไอเดียของทุกคนยอดเยี่ยมมากครับ งั้นเรามาออกแบบกันเลย
จัดให้ครับผม
นี่มันเป็นผลงานที่สุดยอดมาก โอเค และต่อไปก็ถึงขั้นตอนผมแล้ว ผมจะเอาสิ่งนี้แหละ ไปขึ้นรูปด้วยโปรแกรม SolidWorks จำลองเป็นมนุษย์ อ่า เป็นมนุษย์ก่อน เอ่อให้ให้ให้รับกับโครงหน้า โครงหน้าของเราแบบ อาจจะบางคนดั้งแหนบอ่า บางคนอาจจะดั้งโด่งอ่าต้องทำให้มัน
แบบให้มันครอบคลุมที่สุด
เออเนี่ย อ่า อย่างนี้นะโอเคนะ อันนี้ได้ชิ้นส่วนมาแล้วตัวแว่นละ ต่อมาเราก็จะมาจำลองว่ามันจะประกอบยังไงแยกชิ้นส่วนออกมา นี่ โอเคพร้อมแล้ว งั้นเราเอาไปปริ้นกันเลย วิศวกร
ครับผม
ผมขอฝากไฟล์นี้ไปปริ้นด้วยครับ
จัดมาครับผม ผมขอแนะนำเครื่อง ทรี ดี Printer รุ่น Connect สามห้าศูนย์ มันจะเจ๋งแค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ผมว่าระหว่างที่เรา waiting ผมมีอะไรมาให้ Amazing กันนะครับ นั่นมันคือเทคโนโลยี เอ อาร์ มันจะเป็นแบบนี้
โอ้ โห
นี่ก็คือเทคโนโลยี เอ อาร์ ซึ่งมันสามารถดู detail สินค้าได้โดยแค่วาง marker บนมือเลยครับ
อันนี้ลองเอาเอาน้าใส่ได้ไหมเนี่ย
อืม
โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ มา เรามาดูกันเลย พร้อมนะครับ
พร้อมครับ
อ่าครับ มา
โอ้
เหมือนขนมโตเกียวที่บ้านเลยนะครับ
มา ต่อไปเรามาแกะกันนะครับ
ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
ขั้นตอนต่อไปครับ ต้อง ล้างแบบให้สะอาด
และแล้วเราก็ได้ต้นแบบของแว่นตามองทะลุมาแล้ว เดี๋ยวเราลองเอาไปใช้จริงกันเลยไป
แก้วใครจับชนะก่อน
อืม
ไม่รู้แหละเบอร์สองน่าจะเป็นของดีขอจองไว้ก่อนละกันผมเบอร์แปดเลยขอเบอร์แปด
อ่ะ
นี่เลยเบอร์
เลย
เออ
สิบหม้อหุงข้าวของผมแน่นอนชัวร์
ต้องของผมเบอร์สิบต้องของ
เออ
เฮ้ยเรื่องนี้ต้องวัดดวงกัน
ผม
เอาแง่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 เดี๋ยวให้ผู้อาวุโสเขาจับ
แล้ว
อ่าโอเคโอเค
ก่อน
พี่พี่ขอจับก่อนขอจับก่อนอ่าเออ โอ้โหแจ่มชัดเลยมองทะลุกล่องด้วย <laughs> เฮ้ยให้ใส่ไข่สั่นมาวะเนี่ย งานกระเป๋าก็มา เฮ้ยเฟอร์บี้ยังมีอยู่แล้วเนี่ย อันนี้แหละเด็ดสุดน่าจะไม่ต่ำกว่าแสนเอาอันนี้แหละเบอร์เก้า เบอร์เก้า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 เอ้ย เบอร์เก้า โอ้
มีอะไรวะ กล่องนิดเดียว
เป็นไงบ้างครับกับโรงงานนรก อี พี หนึ่งนะครับกับแว่นตามองทะลุถ้าเพื่อนๆนะครับมีปัญหาอะไรอยากให้เราแก้แค่พิมพ์แฮชแท็กคำว่าโรงงานนรกนะครับเราจะไปแก้ไขปัญหานั้นโดยการผลิตชิ้นงานออกมาให้แก้ปัญหานั้นเลยทีเดียวถ้าเพื่อนๆชอบใจนะครับฝากกดไลค์และกด subscribe ตรงนี้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะครับกดเลย